ทุกคนเห็นอะไรไหม มันมาอีกแล้วอ่ะเลี้ยวพี่โคมึงก็ขยันจัดตัวดีมาด้วยนะ ดูเพกติ Vieira ชาบี้อลองโซ ตูลาม เอ่ออลองโซนี่คือ มี skill Visionary Pass ด้วยนะ ตูลามมี Fortress ว่ะ โอ้โห พี่โคมึงจะรีดเนื้อ มึงจะรีดเลือดออกจากปู พี่โค โอ้โห แย่เลยว่ะ ก็ต้องขอกราสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผม อ่ะไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน วันนี้วันจันทร์แพ็คใหม่มา ตูลามวีเอล่า แล้วก็ชาบี้อาลองโซ่ว่ะ เชื่อมันต้องมาป่ะวะ มันต้องมาป่ะวะ ดูดิสามคนเนี้ย เอาแบบวีเอล่าพอก็ได้ เอาวีเอล่าตัวเดียวพอเลย ผมมีงบอยู่ สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ทอง ทุกคนคิดว่ามันจะออกปะถ้าทุกคนคิดว่ามันจะออกนะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แต่ถ้าใครคิดว่ามันไม่ออกนะ หรือเป็นกองแช่งนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ถ้าไม่กดไลค์กด subscribe และคลิปหน้าจะมาให้กองแช่งแช่งได้ยังไง ถูกไหมเล่าเออมา เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะอยากได้เวล่าวีวีล่าเจอเลยวีเอล่านะฮะ วีเอล่ากับเอ่อตูรามนี่ก็โอเคนะ แต่ผมว่ามันไม่ต่างอะไรกับร่างยูเวนตุสนะตูรามอ่ะ แต่มันมี booster สองดวงไง แล้วก็ค่า overall ข้างนอกอ่ะสวยๆอ่ะร้อยสี่ร้อยห้านะ แล้วก็วีล่าอีกนี่ สูตรกดมั่วๆเลยว่ะเออสูตรกดมั่วๆเลยไป มาให้หน่อยเถอะ ขอสักตัวหนึ่งผมขอสักตัวหนึ่งใครก็ได้ ใครก็ได้ ตูรามชาบี้อลองโซวีเอล่าแต่เป็นไปได้นะ ขอเป็นวีเอล่าเถอะอยากได้ ดี เอ็ม เอฟ ที่จริงใจ มาเก้าร้อยทองแรก ออกไหม ออกไหม โอ้โห ขาวจั๊ว ขาวจั๊วทุกคน โอ้โห มีโคนามิเล่นเอาให้แล้วว่าขาวจั๊วไม่มีผู้ไม่มีแสงเลยนะครับผมหืม ใครมันเนี่ย คุณคือใคร โอ้ย <laughs> เก้าร้อยแรกก็หวั่นหวั่นไปแล้วอ่ะ มา มาเก้าร้อยที่สองเดี๋ยวขอเล่นสูตรสาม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 นะครับทุกคนมาเลยหนึ่ง สอง สาม แล้วกดยกเลิกต่อนะฮะ หนึ่ง สอง สามมา หนึ่งสองสามสามลูกออกไอ้ลูกเถอะพี่โค ออก ผู้มาผู้มาเออ เฮียโคนะพี่เล่นกู โอ้โหทุกคน แสงสีขาวมาช่างจ้าซะเหลือเกินใครในกิริตเหรอ ว่าแล้วแจ็คกิลิต ว้าทุกคน เหลือพันสี่ทอง โอ้ย จุกว่ะรอบนี้ กดค้างเฉยๆอะแบบเดี๋ยวพอใจเมื่อไหร่ก็ปล่อย ทุกคนเอาไงดีวะ โอ้โหตอนนี้คือแบบร่ำให้แล้วไม่ร่ำรวยแล้วอ่ะพี่โคร่ำรวยส่วนเราร่ำให้มารอบนี้ต้องออกวิเอล่าตูลามสองคนนี้ต้องมา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีเขียวเขียวเขียวเสวยข้างในขอให้มีลุ้นขอให้มีลุ้นสีทองออกสีทองออกชุดข้างในสีอะไรโอ้โห การ์ดไฮไลท์ครับทุกคน จี๊ดเลยว่านายทวาร แย่เลยอ่ะโอ้โหไฮไลท์สองคน กูขายบอกแค่นั้นแหละกูขายไม่เอาหรอกบัตโท เฮ้ย ทุกคน มันเป็นช่วงที่น่าเศร้านะ สามพันทองผู้สวัสดิ์กูหายไปกับตาโอ้ย กูขายเลยพี่โคทำงี้ขาย โอ้ทุกคนท้อแท้ว่ะ ขอฝากให้ทุกคนนะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมขายแม่งหมดอะ เอ้ยอัมรามัดก็มาได้ไงวะ ขายไปเลยโอ้ท้อว่ะผมไม่กดนาทีละร้อยทองให้ผมเก็บไว้เถอะคนดูแค่นี้ก็ช้ำใจละ ห้าร้อยทองห้าทีทีละร้อยไม่ออกแน่นอนขนาดเก้าร้อยมันยังไม่ออกเลย ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงที่นี้แล้วครับทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปนี้ ผมขอไปทำใจก่อนนะ หมดหมดกันหมดกัน เจอกันครับทุกคน